Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
อ่ะกราบสวัสดีครับช่วงนี้อ่ะตอนนี้เอกก็คงยังวนเวียนอยู่นะครับในอำเภอของทางกาญจนบุรีนะครับยังไม่ได้ออกไปจากโซนของทางนี้มากมายนะครับ เป็นในเรื่องของการที่ว่ากาญจนบุรีนั้นต้องยอมรับเขาว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะ ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างจะครอบคลุมเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเฉพาะตอนการ ร่องแม่น้ำทั้งสองสายมาประจบเป็นแม่น้ำแม่กลองเองนี่ก็ ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะก็หลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางช่องหลักใหญ่ๆเองหรือว่าเป็นช่องของทาง YouTube เล็กๆเองก็แล้วแต่นะครับก็คงให้ความสนใจในเรื่องของทางจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้เองก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับในเรื่องของริมริมแม่น้ำแม่กลองนะเลยจากสถูปเจดีย์ใหญ่ตรงนี้ไปนะครับก็ข้ามออกไปริมถนนก็จะเป็นของทาง เรียบริมแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับถ้าคุณเลยออกไปก็จะเป็นในเส้นของการท่องเที่ยวนะครับจะเป็นตัวเมืองออกไปทางก็ได้ดีนะครับหรือว่าเป็นในเรื่องของทางแม่น้ำหลักก็ดีนะ ในสถานที่ที่เขาจะไปกางเต็นท์กันก็ไปทางนู้นหรือว่าไปแคมปิ้งหรือว่าไปอะไรแบบว่า เป็นคาเฟ่คาเฟ่ไปทางนู้นแต่ถ้าในตะเข็บของทางอ่ะผมแพนให้ดูนะครับว่าตะเข็บของทาง ทางผ่านดีกว่าผมเรียกว่าเป็นทางผ่านที่ทุกคนจะต้องผ่านนะครับไม่ว่าจะมาทางเส้นราชบุรีเองหรือว่ามาทางกาญจนบุรีเองนะครับคงจะต้องผ่านเส้นทางหลักสาย หก ศูนย์หกหกแม่ชื่อมันเป็นมงคลแล้วเกิน หกศูนย์หกหกนะครับก็คือเส้นทางหลักนะครับยังไงก็ต้องผ่านมานะครับไม่ว่าคุณจะมาจากทาง หลายวัดนะครับวัดใหญ่สุดๆน่าจะจะเป็นของทางวัดถ้ำเสือนะครับ คุณก็ต้องผ่านนั้นมาก่อนนะแล้วคุณเลยไปคุณก็จะไป ลานกลางเต็นท์ซึ่งเป็นพวกลำน้ำไปทางนู้นนะ ก็ไปตรงกลมแถวนั้นนะมีมีหลายสำนักผมก็ไปไปแล้วเนาะออกไปทีก็ออกไปด่านช้างบ้างเลยพวกนี้ก็ออกไปสวนพึ่งโอ้ยออกได้เยอะ เส้นหกศูนย์หกหกเป็นเส้นทางหลักเส้นทำมาหากินของทางคนที่นี่เหมือนกันนะ ผมยังถามเขาว่าภูเขานี้มันเป็นภูเขาอะไรนะครับ คนพื้นที่ก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับว่าภูเขานี้เขาเรียกภูเขาอะไรวะแต่เขาก็บอกว่าเป็นเป็นภูเขาของทางบ้านถ้ำนะครับ เป็นอ่าเป็นภูเขาของทาง สุพรรณบุรี หรือเปล่าหรือว่ากาญจนบุรีช่วยบอกผมหน่อยผมงงมากเลยเพราะว่าประวัติจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็นในเรื่องของขุนช้างขุนแผนด้วยซ้ำนะนะผมก็งงๆเลยเรื่องของโจรโจรอะไรที่มาเอ่อมายึดถ้ำแล้วทำนู่นทำนี่นะ ขุนโจรใหญ่ๆอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละใครมีประวัติอะไรที่ อยากจะรู้เกี่ยวกับทางเส้นของทางนี้นะคุณก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับ ว่าประวัติของชีวประวัติของทุกๆคนของทางวัดทุกๆคนมันก็ทุกๆอย่างมันมีชีวประวัติของมันเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสถูปนะครับอย่างที่รู้กันอยู่สถูปแต่ว่าผมก็มาเข้าใจว่าเป็นสถูปที่เป็นทางถนนตัดผ่านนะ จริงๆถ้าไม่มีถนนตัดผ่านนี่มันก็จะเป็นอะไรที่เงียบสงบแต่พอดีก็ความเจริญงอกงามตามวัฒนธรรมก็ทำให้ถนนมันตัดผ่านแล้วก็มีแม่น้ำแม่กลอง เป็นสายธรรมชาติไป ก็ ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาไปกับการท่องเที่ยวของทาง อ่าสกายวอล์กไปไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของลูกเพจหรือว่าคนประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่า ช่องผมน่าจะเน้นไปทางเรื่องของการกางเต็นท์แล้วก็ในเรื่องของทางวัดธรรมวาธรรมะธรรมโมแนวธรรมชาติมากกว่าเอ้าเราก็ตามนั้นครับถ้าอะไรไม่รุ่งเราก็อย่าไปยุ่งมุ่งกับมันนี่เป็นไงล่ะคอนเซปต์ผม เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวผมก็ขอละเว้นไปเลยงั้น แต่ว่าการกางเต็นท์แล้วก็การมาวัดมาวานำเรื่องของสถานที่อันเป็นวัตถุมงคลต่างๆสถานที่อันเป็นมงคลต่างๆผมก็ยังคงยึดติดในการที่เป็นช่องของเราต่อไปไงก็ขออนุญาตสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตามนะครับในเรื่องของทาง YouTube เองในเรื่องของทาง เพจลูกแมวของผมนะครับก็จะมีในเรื่องของการทำเอกช็อตนะครับก็มีแมวเจ็ดตัวนั่นแหละครับถ้าสนับสนุนผม ทางนู้นก็ได้หรือว่าจะสนับสนุนทางการท่องเที่ยวของผมก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติดีกว่านะครับในเรื่องของน้ำตกแล้วการท่องเที่ยวแบบว่าเป็นในเรื่องของ การปลีกวิเวกอ่ะแล้วก็การในเรื่องของธรรมะธรรมโมการสื่อสารในเรื่องของ อ่า พระวารามต่างๆเอาตามนี้นะมีแค่สองช่องงั้นเพราะช่องที่ผมไปเที่ยวไปแล้วผมจะไม่ลงแล้วกันเพราะว่าดูแล้วก็ไม่รุ่งเลยทำไปก็ไม่ work อย่าไปทำมัน โอเค อ่าของทางวัดนี้ผมขออนุญาตมาทางนี้ก่อน นะชมนะครับมันจะเป็นทิวเขานะครับจะเป็นทิวเขาลักษณะตามแนวนี้นะ ถ้าคุณขับรถมาตาม Google ยังไงก็ต้องเจอนะครับยังไงก็ไม่พลาดนะ เพราะมันเป็นเส้นสายของทางการที่จะออกหลายๆที่นะกาญจนบุรีเองราชบุรีเองก็มันออกแต่นี่ยังไม่ถึงหรอก ก็จุดเด่นของเขานะครับก็จะมีในเรื่องของการขึ้นไปสักการะนะสองร้อยกว่าชั้นนะข้างบนสุด โคตรใจชิบหายเลยแต่ว่าเราก็ต้องขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องขึ้นไป เขาเรียกว่า สถานที่วัดบ้านถ้ำนะครับ เดิมทีประวัติเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขออนุญาตหาที่หลบบอกก่อน จะเดินมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับวัดบ้านถ้ำเนี่ยมันก็คือเป็นถ้ำเพราะชื่อมันก็คือถ้ำ เดี๋ยวขออนุญาตขอแสงหน่อย ช่วงนี้หิวแสงมากเลยนะครับใครมีแสงก็กรุณาส่องประกายมาให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe โย่ ก็ตามนั้นแหละครับในเรื่อง ของการนี้ ทุกอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าวัดวาอารามทุกอย่างจะไม่สามารถผุดเกิดกำเนิดขึ้นมาเองได้นะครับโดยธรรมชาตินะครับอยู่ที่ปัจจุปัจจัยแล้วแรงสนับสนุนแรงใจของทาง ปวงชนทั้งหลายนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ จุดหลักคือเจ้าอาวาสนะครับตัวตั้งตัวตีไม่มีมีอ่า มีวัดไม่มีพระจำวัดอยู่ก็จะเรียกว่าวัดไหมล่ะก็ตามนั้นนะครับอันดับแรกเลยก็คือ การที่มีผู้มีจิตศรัทธามองเห็นความเป็นไปได้นะครับว่าสถานที่นี้จะสามารถทำเป็นวัดได้นั่นก็คือ ถ้าเดิมทีนะเมื่อสมัยก่อนนะถ้าผมลอกการบ้านใครมาไม่ผิดนะถ้าผิดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าการบอกเล่าประวัติชีวประวัติผมก็ลอกมาจาก Google นั่นเอง อ่ะต่อครับหลังจากเมื่อกี้แบตเตอรี่มันแวบๆเรื่องปกตินะครับเออสืบเนื่องจากการไปเที่ยวตรงสกายวอล์กนะครับแบตเตอรี่ผมที่บอกในเรื่องของการไปกางเต็นท์เอ้ยการไปเที่ยวของการสกายวอล์กนะทำให้ผมสูญเสียแบตเตอรี่ไปหนึ่งก้อนนะครับเกือบจะระเบิดเลยนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูใน อี พี ของการกางการเต็นท์สกายวอล์กเอ้ยการไปสกายวอล์กของทางท่ามะกานะ อยู่ในของคลิป คลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปนะครับ เกือบระเบิด คามือมาแล้วดีนะไว้ตัวทันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเบนหรือแบตเตอรี่เหลือก้อนเดียวนะครับตอนนี้ก็ใครมา ทำในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าการทำลงช่องหรือทำสกูปอะไรก็แล้วแต่ แสงในเรื่องมันเป็นเรื่องปกตินะครับจะต้องทนร้อนทนแดดทนฝนทนหนาว ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับสุดยอดเลยคุณคือผู้บุกเบิกของทางช่องต่างๆนะครับผมก็เป็น ลูกลูกกระจอกนะครับก็ปฏิบัติยึดถือแนวทางมานะครับต้องทนแดดทนฝนแล้วก็มีความทนค่อนข้างสูงนะครับในการทำช่องเพราะฉะนั้นการกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับในเรื่องของคนดูก็ รบกวนนะครับใครที่เราคิดว่าช่องนั้นมีประโยชน์มีคุณค่าให้กับเราในความรู้อะไรบ้างก็กดช่องเขาไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นช่องผมเองมีรู้สึกว่ามีคุณค่ามีประโยชน์ก็กดด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างการทำงานมันก็ต้องมีเรื่องของการเสียสละในเรื่องปกตินะฝากด้วยนะครับตอนนี้ก็มีสองแนวทางครับคุณจะพาให้ผมพาไปที่ น้ำตรงแม่น้ำแม่กลองไหมหรือจะพาขึ้นไปภูเขา เราถึงประวัติก่อนนะครับขออนุญาตหลบแดดนิดๆก็สืบเนื่องนะครับก่อนที่จะมีในเรื่องของทางวัดวาอารามนะครับ หรือว่าในเรื่องของสำนักสงฆ์แต่ในสงฆ์ตัวผมว่าสำนักสงฆ์ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าผุดโผล่มาเลยก็เป็นการรักมือชกของทางเศรษฐีนะครับคือเรื่องสืบเรื่องมันนานมันมานานจนมันเป็นเรื่องจริงเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นเล่าตำนานนานมานะครับว่ามีเศรษฐีนะครับได้ ร่ำรวยอยู่ในบ้านถ้ำนะครับก็เกิดเป็นคนสุพรรณหรือว่าคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้สืบเสาะหาประวัติของทางคนที่เป็นเศรษฐีมาแต่เศรษฐีเขาก็ได้มาเจอนะครับในเรื่องมาเที่ยวแล้วก็เหมือนบ้านเขาล่ะก็สำรวจไปสำรวจมาก็เจอถ้ำนะถ้ำ ก็คือบ้านถ้ำนี่เองนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของทำลงทำเลนะครับก็มันเหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยมันสวยเว้ยแล้วมันพื้นที่มันกว้างแล้วก็ อ่ามันดูสงบมีลมเย็นนะครับ เขาอุปมาอุปไมยว่าสมัยก่อนเหมือนจะมีแอร์ติดอยู่อะไรประมาณนั้นเลยนะว่าไปแล้วก็มีช่องบนนะครับเป็นการส่องแสงสว่างลงมาโดยที่เราไม่ต้องไปจุดตะคงตะเกียงว้าว เขาก็เลยยึดถือนะครับว่าควรจะทำตรงนี้ให้มันเป็นลักษณะให้มันถูกที่ถูกทางโดยการเออใช้ความคิดของตัวเองนะครับไปนมัสการหลวงพ่อมานะครับทางทางทางจังหวัดผมก็ไม่รู้จังหวัดไหนนะก็คงจะเป็นจังหวัดของทางสุพรรณหรือไม่ก็กาญนี่แหละใครมีความรู้นะครับก็ช่วยบอกเอกด้วยครับคอมเมนต์บอกใต้ตูดสักนิดนึงว่าไปไปนิมนต์พระที่ไหนมาจำนะครับแต่ว่าชื่อพระอาจารย์ทองนะโดยประมาณนะถ้าผิดถูกประการใดก็ขออนุญาตด้วยนะครับแต่ว่าก็เป็นเจ้าอาวาสหนึ่งเดียวในสมัยนู้นนะเพราะว่า ไม่มีใคร แล้วก็เป็นในเรื่องของการเผยแผ่พระศาสนานะครับทางของทางเศรษฐีเองก็ดันเลื่อมใสซะด้วยสิการเผยแผ่ออกมา แล้วก็รู้สึกเออเฮ้ยตรงนี้เราควรจะทำเป็นวัดวาอารามนะครับ แต่สืบเนื่องนะครับ ด้วย บุญญาธิการอิทธิฤทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับของการจำวัดของทางหลวงพ่อสมัยก่อนนะครับก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะผมบอกก่อนเป็นเรื่องเล่านะครับก็ได้ไปนิมิตว่าทางถ้ำเนี่ย สามารถโผล่ไปอีกมิติหนึ่งได้ ประมาณสิบกิโลคงจะไม่มิติมิตินึงหรอกก็คือผ่านไปนั่นแหละแต่คงอาจจะเป็นในเรื่องของการมโนหรือการบอกเล่าเก้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้ไปเกิดใน ผ่านทาง ทางอุโมงค์ของทางเมืองลับแลอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ไปเอ่อเอาดอกบัวมาเพื่อทำการถวาย กับทางข้างนอกประมาณนั้นนะครับ ก็มีในเรื่องของเอ่อผ่านลงยักษ์อะไรที่เป็นเออแล้วก็คุ้มครองอะไรประมาณนั้นนะสืบเรื่องมาแล้วก็ทำปฏิบัติมาแต่ว่าเรื่องของเรื่องนะครับก็คือทางเศรษฐีเอง ก็ได้เกิดมีบุตรนะครับก็มีบุตรชายแล้วก็อยากให้มา ร่ำเรียนแล้วก็ ศึกษาพระธรรมกับทาง คุณพระอาจารย์นั่นเองนะครับ ทำไปทำมานะครับด้วยความที่ว่าพอมีอายุพอสมควรแล้วนะครับก็เห็นเจ้าอาวาสผุดผุดโผล่อยู่ทางถ้ำนะครับก็เลยสงสัยก็เลยขอตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าทางเจ้าวาดของหลวงพ่อเขาคือบอกว่าบอกอย่าตามไปเพราะว่ามันมันไม่ใช่สถานที่ที่บุคคลธรรมดาจะเข้าไปได้นะครับแต่ด้วยความ เป็นลูกเศรษฐีนะครับ ลูกเศรษฐีได้ใช้ใช้ได้ทุกเมื่อจริงๆนะครับแม้แต่ทางวัดทางวาก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับใช้อำนาจบาตรใหญ่นะครับก็กดดันทางเจ้าอาวาส สามารถตามเข้าไปได้นะครับก็ขอตามไปปฏิบัติธรรมด้วยแต่จริงๆก็ ผมก็คงจะใช้ตามความคิดของผมก็มันเข้าไปสอดรู้สอดเห็นด้วยนะครับ ก็จนผ่านเข้าไปนะด้วยความที่ว่าไม่สามารถจะ ทนแรงเสียดทานของทางเศรษฐีแล้วก็ทางลูกๆของทาง ลูกเศรษฐีได้ก็พาเข้าไปนะครับแต่ว่าก็มีกฎระเบียบอยู่ว่าห้ามไป มองนู่นมองนี่นะแล้วก็ เจออะไรก็จุ๊ๆแล้วก็ให้ก้มหน้าก้มตาเดินตามรอยพระบาทไปรอยเท้าไปนะครับ แต่ด้วยความเป็นของ เด็กวัยคะนองนานะครับก็ผ่านเมืองลับแลมาก็ยักษ์ ยักษ์ที่ปกปักรักษาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับจะจริงเท็จประการใดไม่มีใครรู้ได้นี่มันปีพศไหนแล้วอาจจะเป็นเรื่องของตำนานตำนานนะ ก็คิดว่าเด็กน้อยเนี่ยคงน่าจะยังไม่สามารถจะผ่านไปถึงขั้นขนาดว่าจะไปเมืองลับแลหรือว่าไปอะไรที่ให้เห็นโลกภายใน เหมือนอย่างกับพระอาจารย์ได้นะครับเพราะว่ายังไม่สามารถตัดกิเลสตัดนู่นตัดนี่ได้ก็คงจะมาลองใจดูก็ทำ แปลงร่างตัวเองตามแบบฉบับของนางยักษ์เลยนะครับก็เป็นนางแบบยั่วยวนผมไม่รู้ว่ายุทธยั่วยวนของสมัยนั้นจะใส่บิกินี่หรือเปล่านะครับก็มายั่วยวนทางพระภิกษุน้อยนะครับแต่ด้วยความคึกคะนองนาของทางพระภิกษุที่กำลังกัดมันอยู่ก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับก็ยังหืนกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสันเขื่อนเองก็ตามสึกไปเยอะก็ตามนั้นนะครับก็ตะบะแตกขึ้นมาแล้วก็โดนยักษ์หักคอผมตัดไปเลยนะโดนนางยักษ์หักคอไปนะครับ ทางพระอาจารย์ก็งงครับเอ๊ะทำไมไม่ยอมตามมาก็เลยตามกลับมาดูลูกศิษย์ดูอ้าวลูกศิษย์กูตายหาไปแล้วลูกศิษย์โดนยักษ์หักคอไปแล้วนะครับก็เลยขออนุญาตนะครับ ทางยักษ์ว่าให้ชุบชีวิตเด็กน้อยนั่นให้กลับมาเพราะว่าน่าจะยังไม่ถึงยังไม่ถึงกรรมของเขาหรือว่าเขายังคึกคะนองนาอยู่นะครับอยากจะเป็น คึกขนองนาตามแบบฉบับของสันเขื่อน ก็ตามนั้นนะครับก็ชุบชีวิตกลับมาแล้วก็กลับมาดำรงชีวิตได้อยู่แค่เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันเท่านั้นนะครับยักษ์ยักษ์ให้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองอายุเขาแค่จะน้อยนะสามวันเจ็ดวันตายหาแล้ว ก็ตามนั้นนะครับก็มรณภาพไปตามเด็กน้อยนะครับของพังพระ ก็ มีรู้อยู่คนเดียวมีมีรู้อยู่องค์เดียวก็คือคนที่พาเข้าไปนะครับเจ้าอาวาสรู้ว่าเรื่องเรื่องของเป็นอะไรนะแต่จะบอกคนอื่นเขาก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับเดี๋ยวจะงานเข้านะครับเดี๋ยวยกขโยงเข้าไปงานหนักเข้าอีกจะตายเยอะกว่าเดิมหรือไม่ก็จะกลายเป็นสหมงคลฟิล์มไปนะครับก็ก็ได้ปิดบังมานะครับแล้วเจ็ดวันตายไปทางของทาง เอ่อของทางนะอุ๊ยผมไล่ยาวไปหมดเนี่ยของทางมหาเศรษฐีเองนะครับ เศรษฐีเองเขาก็คิดว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเรามีลูกมีเต้าอยู่ตอนนี้เราก็ไม่สมควรที่จะพาขึ้นไปแล้วล่ะเราควรจะจดจัดตั้งเป็นวัดอยู่ข้างล่างก็จนเลื่อนลงมาจากทาง หุบหุบเขาข้างบนเลื่อนลงมาอยู่ตีนเขาข้างล่างจนสืบปัจจุบันนี้เป็นต้นมาจบ โอเคกลับบ้านปะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.